ให้ใจสงบจึงถือว่าวิเศษมาก ไม่มีอะไรจะวิเศษเกินกว่า การฝึกใจ ท่านทั้งหลายการฝึกใจแม้จะหยุดใจไม่ได้ ผลก็เกิดขึ้นในใจแล้ว เหมือนเรามีเชือกผูกใจใจก็ดิ้นอยู่ยังไม่ยอมง่ายๆเพราะกำลังคือสมาธิของเรายังมีไม่พอที่จะบังคับใจได้เท่านั้นเอง ท่านได้แสดงไว้แล้วว่าอานาปานสติกรรมฐานเป็นของยากอบรมยาก ยากในการตั้งตำแหน่งของมหาภูตรูปทั้งสี่นั้นด้วยใจ ในเรื่องนี้ขอขยายความคำว่าอานาปานสติกรรมฐาน มีอยู่ห้าคำ อานาหนึ่งปานะหนึ่งสติหนึ่งกัมมะหนึ่งฐานะหนึ่ง คำว่าอานาคืออัสสาสะแปลว่าลมหายใจเข้า คำว่าปานะคือปัสสาสะแปลว่าลมหายใจออก สติคือการระลึกรู้ กัมมะแปลว่าการงานของใจฐานะแปลว่าที่ตั้งของใจ คำว่าอานาปานสติกรรมฐานจึงแปลว่าสติระลึกรู้ แล้วกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นที่ตั้งการงานของใจ ก็คือทำสมาธินั่นเอง ท่านแสดงต่อไปว่าเป็นของยากอบรมยาก คำว่าอบก็คือกายนอกได้แก่รูปกายคำว่ารมก็คือกายในได้แก่นามกาย คำว่าอบคือทำให้หอมคือศีล คำว่ารมคือทำให้ติดคือสมาธิ เมื่อปฏิบัติจึงต้องอบไปด้วยรมไปด้วยเรียกว่าอบรมทั้งกายวาจาใจ คำว่ายากในการตั้งตำแหน่งของมหาภูตรูปทั้งสี่ด้วยใจ คำว่ามหาภูตรูปก็คือ ปฐวีธาตุคือธาตุดิน อาโปธาตุคือธาตุน้ำเตโชธาตุคือธาตุไฟ วายโยธาตุคือธาตุลม เรียกว่ามหาภูตรูปทั้งสี่แปลว่ารูปใหญ่ มีสี่รูปคือดินน้ำไฟลม ซึ่งมีอยู่ในตัวเรา คำว่ายากในการตั้งตำแหน่งด้วยใจหมายถึงตั้งอยู่ในฐานที่หนึ่ง คือท้องน้อยใต้สะดือลงไป ฐานนี้ต้องหายใจลึกสุดตั้งอยู่ในฐานที่สองคือบริเวณลิ้นปี่ ตั้งอยู่ในฐานที่สามคือบริเวณทรวงอก ตั้งอยู่ในฐานที่สี่คือบริเวณลำคอ จงดูภาพพระที่นั่งถ้านั่งสิทธอาสนะหรือนั่งขัดสมาธิเพชร นั่งท่านี้นิยมกันโดยเฉพาะสมัยสุโขทัย ท่านใช้อีกศัพท์หนึ่งว่าวัชระอาสน์ วัชระแปลว่าเพชรอาสน์คืออาสนะแปลว่านั่ง คงจะแปลว่าท่านั่งพิเศษที่แข็งแกร่งเหมือนเพชร ดังที่รูปได้ปรากฏให้เห็นอยู่ขณะนี้ สรุป ก็คือนั่งคูบัลลังก์ตัวตรงมั่นคงนั่นเองอันนี้พูดถึงวิธีการนั่ง โดยเนื้อหา คำว่ายากตามพระบาลีที่แสดงไว้ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้หรือปฏิบัติไม่ได้ ท่านหมายถึงทำได้แต่ไม่ได้มาโดยง่ายๆต้องมีศรัทธาความเชื่อมั่นคงต่อพุทธเจ้าต้องมีสัจจะความจริงใจต่อตนเองเป็นพื้นฐานของใจจริงๆต้องถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจ ต้องปรารภความเพียร ฝึกฝนตนอยู่เสมอเนืองๆเพื่ออบให้หอมเพื่อรมให้ติด ท่านเปรียบเหมือนอบกายนอกด้วยน้ำอบจึงหอมอยู่ณที่นี้หมายถึงสัจจศีล รมให้ติด เหมือนพระแต่ก่อนท่านรมบาตรเองให้ติดสีดำแล้วขัดด้วยใบตองแห้งให้เป็นเงาสะอาดณที่นี้คือสมาธิ จึงใช้คำว่าอบรมยาก ต่อไปวิธีการหายใจ คือหายใจเข้ายาวลึกลงไปลึกลงไปอย่างนิ่มๆของลม ไม่ใช่แบบกระโชกลม ลักษณะรุนแรงจนผิดธรรมชาติธรรมดาของการหายใจ การตั้งอยู่ของลมไม่ใช่กลั้นลมไว้ คำว่ากลั้นลมคือปิดลมไม่ให้ออกมีลักษณะใช้ลิ้นกดเพดานปากของเรา แต่การตั้งลมนั้นยกทรวงอกขึ้น ลักษณะยกทรวงอกด้วยลม โดยใช้ปอดเก็บลมไว้นั่นคือลักษณะการตั้งลม และตั้งอยู่แบบนิ่งๆโดยประมาณเท่าๆกับความยาวของลมหายใจเข้า และกำหนดรู้ว่าถึงจะใช้ปอดเก็บลมไว้ ส่วนใจนั้นต้องตั้งอยู่ฐานที่หนึ่งให้ได้ อย่าไปอยู่ที่ทรวงอก วิธีการปล่อยลมออกคือหายใจออกลักษณะเป็นการจัดระบบระเบียบของลม คือประคองลมออกโดยกำหนดเท่าๆกับความยาว ของลมที่หายใจเข้า และเท่ากับความยาวของลมที่ตั้ง ทั้งนี้ให้เกิดความแนบเนียนของอารมณ์เสมอกัน คือทั้งเข้าทั้งตั้งทั้งออกมีสามจังหวะเท่ากัน เมื่อกำหนดรู้ลมจึงเป็นการรู้ละเอียด ผู้ไม่ได้ปฏิบัติสมาธิมักจะรู้เรื่องภายนอก จึงมีปัญหาตามมาให้แก้อยู่ตลอดเวลา คำว่าหายใจยาวเท่ากับขนนกตก ได้สาธิตให้ดูแล้วและก็จำได้แล้ว ความหมายก็คือเป็นพื้นฐานที่วางไว้ให้รู้ร่วมกันทุกคน แต่เมื่อปฏิบัติต้องมีสัปปายะคือสะดวกในจริตของตน เราก็พิจารณาเอา เพราะทุกคนเป็นนานาจิตตังแปลว่าจริตไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะสั้นกว่าขนนกตกแต่มีความยาวใกล้เคียงกับขนนกตก บางคนอาจจะยาวกว่าขนนกตกแต่มีความยาวใกล้เคียงกับขนนกตก บางคนอาจจะยาวเท่าขนนกตก เราก็มาปรับเอา เพราะการปฏิบัตินั้นต้องใช้จิตตะและวิมังสาแปลว่าใส่ใจใคร่ครวญพิจารณา แต่เอาความยาวของขนนกตกเป็นประมาณเป็นพื้นฐานเป็นหลักของการปฏิบัติ อีกประการหนึ่ง มีการรับรองทางวิทยาศาสตร์ว่า โดยปกติแล้วการหายใจด้วยอกชีพจรจะเต้นเร็วเหนื่อยง่ายต้องหายใจทีๆ แต่ถ้าหายใจด้วย ท้องชีพจรจะเต้นช้าไม่ค่อยเหนื่อย เป็นการกระตุ้นกระบังลม ที่กระบังลมจะมีเส้นประสาทวากัสซึ่งเส้นประสาทตัวนี้เป็นพาราซิมพาเทติก เป็นประสาทมีผลต่อการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ เพิ่มการทำงานของลำไส้ เส้นประสาทวากัสจะส่งคลื่นไปที่สมองทำให้หลอดเลือดขยายความดันเลือดลดลง ชีพจรเต้นช้าหายใจช้า เราจึงต้องฝึกหายใจลงไปที่ท้อง แทนวิทยาศาสตร์ พูดอย่างนั้น ลงไปที่ท้องแทนวิทยาศาสตร์พูดอย่างนั้น ฉะนั้นการฝึกหายใจลึกเป็นที่รองรับของทางวิทยาศาสตร์ อีกเรื่องหนึ่งในสหรัฐอเมริกามีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน และมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย พบผลตรงกันว่าชาวพุทธที่นั่งสมาธิเป็นประจำ สมองในส่วนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ดีและความคิดด้านบวก จะทำงานกระฉับกระเฉงช่วยผ่อนคลายความเครียด และทำให้สมองส่วนที่เป็นศูนย์กลางความทรงจำ ด้านร้ายสงบลง และการนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้อารมณ์แปรปรวนตกใจเกลี้ยกล่อมหวาดกลัวลดลงด้วย แพทย์โรคหัวใจจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้ให้คนไข้โรคหัวใจฝึกสมาธิระหว่างบำบัดด้วย ยาไปด้วยและได้ผลเป็นที่น่าพอใจ เพราะทำให้ความดันโลหิตและความเครียดลดลงอย่างมาก ที่นำมาแสดงนี้ที่เห็นว่าการทำสมาธิดี ช่วยบำบัดโรคได้ด้วย และมีประโยชน์หลายอย่าง แต่เขาไม่ได้บอกว่าวิธีทำสมาธิทำอย่างไร มีหลักฐานมาจากไหนคือไม่มีรายละเอียดเหมือนที่มาปฏิบัติณสถานที่แห่งนี้ บอกรายละเอียดทุกอย่าง โดยไม่ปิดบัง คือให้ทุกอย่างนั่นเองและให้โดยไม่เลือกว่ามาจากที่ใดให้เสมอกัน แต่จะสำเร็จผลนั้นอยู่ที่ผู้ปฏิบัติ เหมือนเรากินข้าวกินเองก็อิ่มเอง ประโยชน์ก็จะได้รับเอง พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าท่านเป็นผู้บอกทางให้เดินเท่านั้น ฉะนั้นวันนี้ก็สรุปไว้แต่เพียงเท่านี้